สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับลำโพง soundbar ของ Bose นะฮะเป็นรุ่นนะฮะเป็นรุ่นเนี่ยฮะ Smart Soundbar 600 นะครับนี่กล่องอุปกรณ์ครบนะฮะสายไฟครบรีโมทพร้อมนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้ก็เนี่ยฮะลดเสียงนะฮะเดี๋ยวลดเสียงนะฮะนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ mute เสียงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับมีบลูทูธด้วยนะฮะผมนี่นะ เนี่ยครับ
放雪落天
สภาพสวยกริบนะครับไม่มีตำหนินะฮะ
际，令人歌初情。
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม
泪落西浦亭，
นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ
英雄花间
ตอนนี้ต่อช่อง
影，
optical นะครับผมนี่ฮะ
歌剧人迎新。谁知明日是
มี HDMI ต่อเข้าหน้าจอเล่น Netflix อะไรได้หมดเลยนะครับผมเข้าหน้าจอได้เลยมี HDMI นะครับ
非，叹少
มีสายไฟ AC เข้าครับมีรุ่นนะฮะ
真我歌声与君情，
สภาพกิฟเลยนะครับไม่มีตำหนินะฮะ
何日再重提？
ลำโพงฮะ
君不问曲项
เห็นดอกด้วยนะครับสีขึ้นบนนะ
际，
มี
天下
หน้าด้วย
皆足矣。英雄花间影，歌剧
เสียงดีมาก
人迎新。谁知明日是
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ
非，叹少真情。